ต่อจากตอนที่แล้วรีวิวเที่ยวบาร์เซโลนาใน 30 นาที สัญญาว่าจะพามารีวิวรถไฟ Iryo ต่อ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เที่ยวนี้เลือกแบบ VVIP เลยจ้ะ เดี๋ยวตอนจบจะมาเฉลยนะครับว่าได้ราคามาเท่าไหร่ หรือใครอยากทายเล่นๆก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับ โบกี้ที่นั่งคือโบกี้ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นอารมณ์แบบ Business Class นี่ก็คือส่วนของที่นั่งนะครับ เป็นเบาะเดียวขนาดใหญ่ นึกถึงรถนอนแบบนครชัยแอร์ครับ แล้วก็มีโต๊ะพับหน้าที่นั่งนะครับ เอาไว้วางโน้ตบุ๊กวางอาหารวางแก้วน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่พักเท้านะครับ มีที่ชาร์จแบตทั้งปลั๊กแล้วก็ USB นะครับ แต่อย่างของเรนเฟ่ครับจะมีแค่ปลั๊กแต่ไม่มี USB นะครับ แต่ของอันเนี้ยดีมาก รวมถึงมีถังขยะน้อยเตรียมพร้อมให้เสร็จสรรพเลยครับ แต่ว่าเบาะข้างหน้าเหมือนจะว่างนะครับ ก็เลยต้องเล่นบทเด็กน้อยน่าสงสารนะครับ ขอที่นั่งด้านหน้าได้ไหม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใจดีมากๆช่วยเช็ค แล้วก็ให้ที่นั่งนี้มานะครับ คือที่นั่งตรงนี้ครับมันจะได้ที่วางขาที่กว้างกว่านะครับ รวมถึงโต๊ะที่ยาวและก็ใหญ่กว่านั่นเองครับผม และก็ที่สำคัญนะครับวิวแบบนี้เลยครับ ออกโต๊ะได้ไม่นานนะครับ พนักงานต้อนรับก็จะมาเสิร์ฟผ้าร้อนทำความสะอาดมือนะครับ จากนั้นจะเสิร์ฟเครื่องดื่มนะครับ แล้วเลือกได้เลยว่าจะเอาแอลกอฮอล์หรือว่า refreshment นะครับ แล้วก็รวมถึงถั่วนะครับ เป็นถั่วอบอร่อยมากๆเลยนะครับผม ต่อจากนั้นก็จะเป็นการเสิร์ฟอาหารนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่เราเลือกเอาไว้นะครับ มีหลากหลายเมนูมากเลยนะครับ ซึ่งผมเลือกทูน่า poke เมนูเอาไว้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องอาหารนี้เขาค่อนข้างใส่ใจมากนะครับ ใช้แบรนด์ i c e a นะครับ เป็นแบรนด์ on board ของ Iryo นะครับ และนี่ก็คือทูน่า poke ที่ผมสั่งเอาไว้นะครับ หน้าตาบอกเลยว่าโคตรจะน่ากินนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังเสิร์ฟกัสปาโชด้วย ดูดีน่ากินไหมอะทั้งกัสปาโชนะครับทูน่า poke เสิร์ฟคู่กับแชมเปญนะครับ รวมถึงโค้กที่สั่งมา แล้วก็ยังมีช็อกโกแลตให้ด้วย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่างานนี้ผมเสียไปเท่าไหร่นะครับ ระดับคุณจอร์จบุช in Spain แล้วเนี่ยแพงๆเนี่ยไม่แน่นอนครับ งานนี้มีหลักฐานให้ดูเลยครับว่าเสียไปแค่ 40 ยูโรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจจะเที่ยวจากมาดริดไปบาร์เซโลนาหรือบาร์เซโลนามามาดริดนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมง 45 นาทีโดยประมาณเนี่ยอย่าลังเลที่จะใช้บริการกับ Iryo นะครับ และนี่เลยครับเว็บไซต์ของเขานะครับ iryo.eu/es นะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเดินทางท่องเที่ยวในสเปนนะครับ ฝากติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ